An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I
ครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเกม Darkness เช่นเคยนะครับเรามาต่อกัน part สองครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ อ่า อืม Darkness ก็ ที่ผมเล่าไปตอน part แรก อืม เรื่องราวก็เป็นอย่างที่เล่านะครับ ตอน part แรกนี่แทบจะเอาตัวไม่รอด โอ้โห เจอโดนระยำ ฉากตกใจเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วเมื่อไหร่เขาจะกดกันนะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เขาจะกดครับ เดี๋ยวพิมพ์ go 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 start ดีกว่า ครับ start start ดิ อ๋อ อ่ะ go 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 ไปไปเร็ว เมื่อไหร่จะไป ไปครับ ไม่ไปผมออกเข้าห้องอื่นแน่นอน ไม่เป็นไรครับ เรารอได้นะครับ อ่า รอได้ ถ้าถ้ามันนานนี่ผมออกแน่นอนครับ เกินห้านาทีนี่ผมไม่อยู่แล้วครับ ห้องแบบนี้ ไม่ครับ เอาสามนาทีเลยครับ ผมไม่อยู่แน่นอน เดี๋ยวผมจะออกออกออกเลยครับ ออกแล้ว นะครับ อ่า ก็ คือเมื่อกี้ ผมตัดคลิปไปนะครับ เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ นี่เรามาอยู่ในด่านอื่นนะครับ ด่านเมื่อกี้ทิ้งไปครับ อย่าไปสนใจ อ่า ด่านนี้เนี่ยด่าน อะไรไม่รู้ครับ เป็นด่านอะไรไม่รู้ เปิด เปิดแล้วปิดด้วย เปิดแล้วปิดด้วย เปิดแล้วปิด เปิดแล้วปิด เออ ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย จะเข้ามาทำเผือกอะไรวะ เปิด ผีเป็นแมรี่ ตอนนี้ผมเป็น ผมเป็นสคอบ เปิด ไม่ ไม่ ไม่เปิด เดี๋ยว ตรงนี้ต้องมีของครับ แบตเตอรี่ นี่ไง ของ อืม หมดแล้ว ทำไมเราลงบันได ลงบันได ตอนนี้ผมไม่เจอใครเลย จริงๆ ใครอยู่เนี่ย ชวับ ชวับ ไม่มี เดี๋ยวเปิดไม่ได้ ต้องใช้อุ้ยสวัสดีครับโอ้ เจอเพื่อนแล้วโอ้เยี่ยม นะจังหวะนี้ เอาห้องน้ำเข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วยปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดดีเออ อืมห้องน้ำมีอะไรอ่ะ อ๋อโอ้กุญแจ ว้าว สองดอก ว้าว ยอด โถส้วมนี้ไม่มีอะไรอะ โถส้วมนี้ก็ไม่มีอะไรอะ ยอด กุญแจได้มาสองดอก เฮ้ยรอรอรอกูด้วย ต้องต้องการที่จะไปด้วย เฮ้ยรอด้วยรอด้วย เอาอะไร ห้องนี้เปิดได้ไหม ห้องนี้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย ผี โอ้สวัสดีพี่น้อง <laughs> ผีโอ้ย ปิดประตู นี้เราอยู่ห้อง Kitchen Room ใช่ปะเออ Kitchen Room ห้อง Kitchen Room ห้องนี้เปิดได้แล้วเหรอ ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มี หน้าตา หน้าตาฟันยังฟันยังขาว โอ้ เจอขอบเจอขอบนี่ฟันยังขาวใส่แว่นตา หน้าแม่งโคตรเหมือนใครสักคน ตกเข้าแล้วไม่รู้จักปิดโอ้ย ชาตินี้ ใครอย่างเนี้ย เฮ้ยติดเปิดออกหน่อยคนจะปิดประตู เอ้ยปิดประตูเกมนี้แม่งเป็นไรปิดโคตรยาก ในเกมมีอะไรไหม ในเกมไม่มี ในเกมไม่มีอะไรเลย ปิดให้อ่ะปิดเก็บให้ ปิดเก็บให้ครับ ปิดปิด ปิดดีโอ้ไม่ปิดแล้ว นี้มีอะไรไหม อ่าใครก็ได้มาเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนผมหน่อย ผมต้องการที่จะหลบอยู่ในนี้ เดี๋ยวได้ข่าวว่าเปิดได้ เปิดนี่ได้อึ๊บ เปิดเลยครับเปิด ไม่มีว่ะ เปิดดิ เปิด ดิ เปิด ไม่มีอะไรเลยโอ้ อะไรวะเนี่ย ห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้มีแต่ลังกล่อง นี่ก็เหมือนกันห้องนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อืม เฮ้ยกุญแจ อุ้ย ได้กุญแจอย่างเยอะแล้วเว้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร คิดทำไมคิดหาป้าง ตกใจ โอ้ เฮ้ยไม่ตายสองคนเลยวะ เป็นไรวะเนี่ย ประตูประตูมึงไม่รู้จักปิดใช่ไหม ประตูมึงไม่ปิดใช่ไหม ประตูมึงจะปิดดีๆไหม เออ เฮ้ย วู้ผี โอ้ ผีหลอก เอียน้ำตาเฮ้ยเฮ้ยผีผีเปิดประตูได้ผีเปิดประตูได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้เกมนี้ผีนี่เปิดประตูได้ด้วย เข้าห้อง อย่างเดียว ปิด ปิด เฮ้ยปิด ปิด จะเปิดได้มึงมึงเปิดกูปิดอย่างเดียว ดันไว้เลยกูดันไว้เลย ผีแม่งเปิดเอา เปลี่ยนวะ ผีแม่งเสือกเปิดประตูได้ What the โอ้ โอ้เพิ่งรู้ เพิ่งรู้นะครับว่าเกมนี้ผีเปิดประตูได้ โอ้ โอ้ ไปยังวะอุ้ยคือมันดันอยู่เลย มันยังดันอยู่เลย โอ้อยู่ข้างนอกประตูนี้เลย โอ้ กูตายไปเนี่ย อะไรช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย มีใครบ้างอี อ่าเจคอบขอมึงมาช่วยกูด้วย ฟาเตอร์จอนช่วยกูก่อน กูจะตายอยู่เลย โชคดีหนีเข้าประตูทัน โอ้พระเจ้า มันยังดันอยู่ข้างหน้าประตูเลย ทำไงดีวะ ทำไงดีครับ ทำไงดี ทำไงดีครับ ผมผมจะผมจะทำยังไงดี จะออกให้ไปให้มันฆ่า เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยใช่ไหมวะ ตัวดูให้แน่ชัด ตัวดูดี ตัวดูดี เฮ้ยไปแล้ววะ ไปยังวะ เสียวเว้ย ไปยัง ฮะ กรุณาตอบด้วยไปยัง ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยผมว่ามันต้องยังไม่ไป แบตเตอรี่จะหมดแล้วเนี่ย ผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละ ผม จะทำยังไงดี ถ้าถ้าเราออกไปแล้วก็โดนมันตีหลีเหมือนเดิมแต่ถ้าเราไม่ออกไป แล้วถ้าเราไม่บังประตูไว้อย่างนี้ มันก็เปิดประตูเข้ามาฆ่าเราได้เหมือนเดิม โอ้ชีวิต ชีวิตนี้มันยังไงกันแน่ เฮ้ยจะหมดแล้วกุญแจแม่งอย่างเยอะ โอ้ เฮ้ย แบตเตอรี่จะหมดแล้ว แบตจะหมดแล้วทำไงดีวะ เฮ้ย เฮ้ยหมดแล้วไอ้ย่างแบตหมดแล้วเวน ทำไงดีวะ ออกเลยไปดีไหมออกไป ไปก่อนไปดูดู แง้มแง้มดู แง้มดู ผมว่ามันไปแล้วมั้ง ไปยังวะ นี่นี่กลัวจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่ล้อเล่นนะเนี่ย อะไรครับเราจะอยู่ในห้องนี้ นั่งดื่มชามีที่ไหน กูตายแล้วตายแล้วเว้ย ทำไมเฮ้ย โอ้วิ่งแล้วเว้ยไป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 แล้วเว้ยปิด เปิดประตูปิดด้วย กูรอดมาได้ไงวะ อยากตายแท้ๆแต่กลับรอดมาได้ โอ้พระเจ้า โอ้ อะไรวะเมื่อกี้แม่งเสือกไม่ตาย กะว่าจะตายแล้วนะ กะว่าจะตายแล้วนะหนียังมาทำเผือกเลย โอ้โห เมื่อกี้ที่ของจริงเลย เมื่อกี้ของจริงเลย เปิดประตูผีฆ่าเปิดเปิดประตู ผีฆ่า ทำไงดีวะ แบตก็หมดละ ไฟดับไฟมาดับอะไรตอนนี้เอีย โอ้เออเปิดละอ่าดี เยี่ยมผีอยู่ตรงนี้วะ ผีไม่ใช่อยู่หน้าประตูนะเว้ย เสียวนะเว้ยทำไงดีวะ ทำไงดี ผมต้องทำยังไงดี ทำยังไงดีทำยังไงดี โอ้ออกไปให้ผีฆ่า ดีกว่าได้จบเร็ว ปั๊บเราไปมอบตัว ไปมอบตัว <laughs> เจ้าดีไหมวะ ถ้าไม่เอามันก็ไม่จบเหมือนเดิม เออ ออกไปให้มันฆ่าเลยอะเดี๋ยว แล้วมันอยู่ไหน ผีเปิดประตูเข้ามาฆ่าเร็วๆมันมันมันต้องรู้ว่าเราอยู่ไหน เพราะผีแม่งเปิดประตูได้โคตรส้นตีน ผีแม่งเปิดประตูได้โอ้ ผมจะรอผมจะรอผีนี่แหละครับ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร อ่า อืม ไม่มี energy energy ก็คือแบตเตอรี่ ผมไม่มี <laughs> ไม่มีจริงๆพิมพ์ว่าอ่าไม่อะไรดีวะ ผมจะพิมพ์บอกเขาว่า อ่า ผมจะไปมอบตัวดีไหม ไปมอบตัวดีไหมวะ ดูดิครับจำนวนกุญแจที่ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบดอกด้วยกัน แล้วจะให้ผมตายนี่โอ้หมดปัญญา ไม่เป็นไรครับเราจะตายครับ เราจะออกไปไปตายเลยครับ ผีมึงไงมึงรีบมา น่าจะตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ทำไมแม่งเสือกไม่ตาย ทำไงวะเปิดประตูไว้แล้วก็ เปิดประตูไว้แล้วก็ทำอย่างนี้ ดังนั้นผีมันก็จะฆ่าเรา ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมเปิดเกะ ดูก่อนโอ้โห Father John มาตายอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหกุญแจ ผมเจอกุญแจ ไฟไฟมาดับตอนนี้วะ โอ้ได้กุญแจอีกแล้วทำไงดี เข้าก่อน ได้มาอีกดอกแล้ว ทำไงดีวะ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะออกไปมอบตัวเดี๋ยวนี้แหละ ผมเปิดประตูให้ผีมันเข้ามาเลย ดีไหมดีไหมครับเปิดประตูให้ผีเข้ามา ดีไหมดีไหมดีไหม จะบอกบอกผีว่าเราอยู่ห้องนี้ มันจะไม่รู้เลยนะครับห้องนี้ไม่มีชื่อ อ่า พิมพ์ว่า อะไรวะ พิมพ์ว่าอะไรดีวะ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ พิมพ์ว่าไม่มี energy ครับพิมพ์ว่า no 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 energy energy ตอนนี้มีคนดูผม มีคนดูผม สามคนเอ้ยสองคนด้วยกัน เปิดประตูให้ผีดีกว่า มืดอีกแล้วมืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว สว่างสักทีเลยเออเห็นเท้าแล้วเว้ย เปิดรอบผี โก โก ให้ไปเหรอ เจ้ากูไม่ไป ไม่ไป no go ไม่ไปเว้ย ไม่ไป เอาไงกูล่ะกูไม่ไป ไม่ไปแน่นอน ไม่ไปไม่ไป กูไม่ไปแน่ เฮ้ย ประตูไม่เสือกเปิดเอง What the อาไอดีลัก ไอไอดีลักไอดีลัก คืออะไรวะไอดีลัก ไม่เคยได้ยินคำศัพท์คำนี้ โก โกอีกแล้ว ไม่โก กูไม่ไปกูจะอยู่ตรงนี้แหละร้อยผีมาฆ่า เอ่อ Player Nexus เดี๋ยว ให้ผีฆ่า อืม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กด คิว เอ้ยผิดผิดผิด เวทพิมพ์พลาด อืมกด คิวครับ ผมจะรอผีฆ่า ผีได้โปรดมาฆ่า ได้โปรดมาฆ่ากูหน่อย กูอยากตาย อ่าอะไร Player Connect หมายความว่าไงว่า Player Connect กูออกไปแล้ว ผมผมผมออกแล้วกัน ออกไปทั้งหมดแล้ว ผมก็เลยออกด้วย อืม เล่นห้องต่อไปดีกว่า ใช้เวลาตรงนี้มานานมากเลย อย่างนาน สามเอาห้องนี้แล้วนะ อืม รับรองว่าไม่จบแน่ งานนี้ไม่จบแน่ อาจไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆดีไหมวะ อาจหนึ่งชั่วโมงเต็มๆดีไหมวะ เออ เป็นเจคอบเว้ย เป็นเจคอบ มาแล้ว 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 ผม ผมเป็น โอ้ ทำไมมีอยู่แค่นี้ เอาแล้วทำไมไม่ เออเนี่ย มา เป็นเจคอบเว้ย อืม ผีคือลูกเกอร์ ผีที่แม่งโคตรอัสดม ทุย ผีนี้ ผีลูกเกอร์นี่โคตรโหดเลย เดี๋ยว ห้องนี้แม่ง อ๋อ นี่ไง มันต้องใช้แฉลง ต้องใช้แฉลง มาปลดล็อก มาตี แตก มีรถเข็น เอามาเข็นเล่น อ๋อ ได้ข่าวว่าตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ ตรงนี้แม่งโดไปก่อน ไปครับ ตามเขาไป เฮ้ย ประตูใครเปิดไม่ปิด ปิด ปิด อืม ผมจะมาดูเก๊ะเฉยๆดูเก๊ะ เปิดเก๊ะ เปิดเก๊ะดู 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 อ๋อไม่เปิด เปิด ไม่มี อันนี้ล่ะครับ อันนี้ มีอยู่เก๊ะเดียว ลูกเกอร์ไปไหนแล้ววะอ๋อ frame rate ตกเออ ค้างเลยเมื่อกี้ frame rate ตก เกมนี้นี่มีปัญหาบ่อยมากขอบอก อะไร What the hell happens to Father ทำไมครับ ถือกับ What the hell ในนี้มันไม่มีอะไรหรอ โอ้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ห้องนี้เปิดได้ไหม เฮ้ย เสียง เสียง ผีลูกเกอร์นี่มันจะอะไรเป็นสร้างเสียงรบกวนหรือเปล่า ผีลูกเกอร์จะสร้างสร้างเสียงรบกวน ปิดตันไหม นี่ไม่มีอะไร มาดิ ผีลูกเกอร์นี่ตัวจอมป่วนแล้ว สร้างเสียงรบกวน เออโอ้เฮ้ยอะไรวะตกใจหมดเลย โอ้ ไม่ตะเกียบ เมื่อตะกี้ ผีผีลูกเกอร์มาจากไหนไม่รู้ครับ ตกใจ ตายห่า โอ้ เรียบร้อยเลย โอ้ ไม่รอดไม่รอดเมื่อกี้เรียบร้อยเลย อ่ะ ผมว่า สำหรับวันนี้อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วมาต่อกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ See you next day บ๊ายบายครับ